หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เทศน์ตอนกากับเปรตค่ะ วิบากกรรมไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
ต่อนนี้ไปก็จะมาคุยกัน เรื่องกากับเปรต สำหรับเรื่องกากับเปรตที่เนื้อความมีว่า ในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงชีวิตอยู่ เวลานั้นอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู คือพระโมคคัลลา กับพระลักขณะ จำพรรษาอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏ ครั้นมาถึงเวลาเช้า ทั้งสองท่านลงจากเขาคิชฌกูฏเพื่อจะบิณฑบาต ก็พอดีพระโมคคัลลา เห็นกากับเปรตพอดี จึงทำการยิ้มขึ้นเฉยๆยิ้มโดยไม่มีเหตุผล พระลักขณะ เมื่อเห็นพระโมคคัลลายิ้มก็ถามว่า ท่านโมคคัลลายิ้มเพราะอะไร พระโมคคัลลาก็บอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เอาเรื่องนี้ไปถามเราที่สำนักองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตอนสายๆหลังจากบิณฑบาตแล้วฉันข้าวแล้ว เราก็จะไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าที่มหาวิหาร ในตอนนั้นท่านถามเราที่นั่นก็แล้วกัน พระลักขณะก็จำไว้ ถ้าต่างองค์ต่างก็ไปบิณฑบาต เมื่อกลับมาฉันเสร็จทั้งสององค์ก็ไปพระมหาวิหาร เวลานั้นพระองค์สมเด็จพระวิชิตมารคือพระพุทธเจ้า ทรงเทศจบ พระลักขณะก็ทวงพระโมคคัลลา พระท่านโมคคัลลานะ เมื่อตอนเช้านี้ท่านเดินมายิ้มยิ้ม ยิ้มทั้งที่ไม่มีเหตุไม่มีผล เมื่อผมถามท่านท่านก็บอกว่าให้ถามต่อหน้าพระพุทธเจ้า เวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทศจบแล้วผมขอถามท่าน ว่าท่านยิ้มเพราะอะไร พระโมคคัลลาก็บอกว่าท่านลักขณะ ตอนที่ผมยิ้มนั้นผมเห็นเปรตตนหนึ่ง มีรูปร่างเหมือนกามีปีกมีหางมีขน แต่หน้าเป็นคน ลอยมาในอากาศ มีไฟลุกท่วมตัว มีดาบฟัน ถ้าหอกแทงไม่ขาดสาย ผมเห็นอาการแปลกอย่างนั้นจึงมีการยิ้ม เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงฟัง ก็ทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรตตัวนี้ก็ดีคือกากเปรตและอีเปรตก็ตาม ตถาคตได้พบแล้วเมื่อสมัยที่นั่งอยู่ต้องใต้โคนโพ แต่ว่าตถาคตไม่มีพยานจึงไม่กล้าจะพูดกับใคร เวลานี้ตถาคตมีพยานแล้วคือพระโมคคัลลา โมคคัลลาได้เห็นเปรตตัวนี้ ตถาคตก็ขอเล่าความเป็นมาของเปรตเป็นบุพกรรมของเปรต แล้วพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในสมัยเมื่อก่อนที่เปรตนี้จะมาเกิดเป็นเปรต เปรตนี้เกิดเป็นกา เป็นนกกาจับอยู่บนหลังคาศาลา ในวันนั้นเป็นวันพระ เวลาที่ชาวบ้านเขาไปทำบุญ เมื่อกาเห็นกับข้าวไปที่ชอบใจ ปลาเป็นชิ้นใหญ่ วางอยู่ในกระจาดคือในกระจาดที่เขาจะนำไปทำบุญ ก็บินโฉบลงมาคาบเอาปลาไปกิน เพียงเท่านี้ กฎของกรรมเพียงเท่านี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์คือกามาเกิดเป็นเปรต ทั้งนี้ก็เพราะว่า ของนั้นเขาจะนำไปถวายพระ แต่แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ของนั้นจะถือว่าเป็นของสงฆ์ก็ยังไม่ใช่ ทั้งนี้เพราะว่าเจ้าของยังไม่ได้ประเคนสงฆ์ ยังไม่เป็นของสงฆ์ แต่ว่าจะถือว่าเป็นของเจ้าของก็ไม่ใช่เพราะเจ้าของตัดสินใจแล้ว ว่าของทั้งหมดนี้เราจะนำไปถวายพระ ก็รวมความเป็นของกลาง เป็นของไม่ใช่ของเจ้าของด้วย ที่ก็ไม่ใช่ของสงฆ์ด้วย แต่เป็นของที่เขาตั้งใจไปทำบุญไปถวายทานพระ กรรมเพียงเล็กน้อยเท่านี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เปรตตัวกาตัวนั้นตายจากความเป็นกามาเกิดเป็นเปรต นี่ถ้าบังเอิญเขาประเคนสงฆ์แล้วนะ กาตัวนั้นต้องลงอเวจีมหานรก นี่เป็นการบังเอิญเขายังไม่ได้ประเคนสงฆ์ ยังไม่เป็นของสงฆ์ด้วยและไม่เป็นของเขาด้วยเป็นของกลางๆ ระหว่างจะทำบุญ เปรตตัวนี้เสวยทุกขเวทนามานาน เพราะว่าถึงมีไฟไหม้ตัวลุกตลอดเวลา ประการที่สองดาบหลายเล่มฟันตลอดเวลาเหมือนกัน ประการที่สามหอกหลายเล่มแทงตลอดเวลาเหมือนกัน แล้วก็ลอยไปตามอากาศนี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมเพียงเล็กๆน้อยๆที่จะไม่ให้ผลนั้นไม่มี มันให้ผลแต่คนเราไม่รู้ผล ฉะนั้นขอบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชน ผู้รับฟังผู้อ่าน จงระมัดระวังไว้เรื่องนี้เป็นของใหญ่ อาตมาเคยเห็นทายกคนหนึ่ง แล้วขอได้โปรดอย่าเหมาว่าทายกทุกคนเป็นเหมือนกันนะ เอาเฉพาะรายที่เขาทำความชั่ว มีวัดวัดหนึ่งอาตมาเคยไปพักชั่วคราว วันนั้นเป็นวันตรุษจีน พระทั้งหมดลงศาลากำลังสวด บังเอิญอาตมาติดนิมนต์เทศ จะต้องไปเทศที่อื่น ก็เลยไม่ได้ลงศาลากับเขาลงเรือจ้าง พอลงเรือจ้างก็เห็นทายก ในวัดนั้น หลังโกงโกง ชิ่ว แบกเอาข้าวหนึ่งกระมังใหญ่กระมังลูกโตมากลงเรือ แล้วก็แบกขนมเข่งบ้างของที่เขาถวายตรุษจีนบ้างถวายกับพระ ลงเรือ ทั้งนี้เพราะว่าพระยังสวดไม่จบ เขายังไม่ถวายพระ ของส่วนนี้ทั้งหมดเป็นของมาก เหลือจากพระ คำว่าเหลือก็หมายความถ้าถวายพระก็เหลือ ถ้ายังเหลือยังบนอีกมากมาย แกก็นำเรือของแกข้ามฟากไปเอาไปบ้าน ถ้าจะถามว่าเอาไปไว้เพลหรือก็ตอบว่าไม่ใช่ ทั้งนี้ก็เพราะว่าแกนำไปบ้านของแก ถ้าจะไว้ถวายเพลพระก็ต้องอยู่ที่วัด เป็นว่าของทั้งหลายเหล่านั้น เจ้าของเขาตั้งใจถวายพระแล้ว ใส่บาตรแล้ว แล้วก็กำลังจะนำไปถวายพระ ทายกก็นำไปบ้านก่อน บรรดาท่านทั้งหลาย ถ้าเป็นกรรมอย่างนี้ท่านจะตัดสินใจยังไง จะถือว่าทายกมีบาปเหมือนขั้นกากเปรตไหม ก็ต้องตอบว่ามีบาปมากกว่า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า อย่างกากเปรตของของเขายังนำมาไม่ถึงวัด พอเข้าเขตวัดยังไม่ขึ้นศาลา กาก็ไปคาบเอาปลาของเขามา เต็มปาก แล้วก็มาเก็บไว้ แต่ว่าของที่ทายกหลังโกงคนนี้นำไป นั่นเขาใส่บาตรเขาถือว่าเขาถวายพระแล้ว ถึงแม้ว่าพระจะยังไม่รับประเคนก็ต้องถือว่าเป็นของสงฆ์ เพราะบาตรเป็นภาชนะรับแทนพระ พระจะเอามือไปรับกับข้าวหรือกับรับแกงไม่ได้ เวลานั้นกำลังสวด เขาถือว่าบาตรเป็นของพระเขาได้ให้พระแล้ว เชิญทายกคนนี้ถ้าตายจากความเป็นคน ก็ต้องไปอเวจีมหานรกก่อน หลังจากนั้นจึงมาเป็นเปรต อันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ท่านผู้ฟัง จงระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ให้มากว่าการทำความชั่ว บางอย่างเราคิดว่ามันไม่ชั่วแต่มันชั่ว ไอ้โทษของความชั่วคือลงอบายภูมิ และโทษของความดี กฎของความดีก็อย่างน้อยก็ไปสวรรค์เป็นต้น ให้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ก็อยากจะพูดต่อไปอีกสักนิดหนึ่ง ว่านอกจากว่าจะกินของที่เขายังไม่ได้ประเคนพระ แต่ว่าบาตรหรือภาชนะเป็นผู้รับแทนพระ อย่างนี้ต้องถือว่าเขาให้แล้ว ให้แก่สงฆ์แล้ว ถ้าคนธรรมดาดีๆไม่มีใครกล้าไปหยิบของในบาตรมากินในสำหรับพระของพระมากิน ถือว่าเป็นการถวายพระแล้ว ถ้าถามว่ายังไม่ได้ประเคนจะบาปหรือ ก็ต้องตอบว่าเหมือนกับการประเคน เพราะนั่นถือว่าเป็นการที่เขาให้แล้ว แต่ถือว่าเป็นการยังไม่ประเคนไม่ได้ ก็อยากจะพูดต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง ของที่น่ากลัว ก็คือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ส่วนใหญ่ที่รักษาอุโบสถศีล นั่นหมายความว่าหลังจากฟังพระสวดแล้ว พระฉันแล้วพระยถาสัพพีเสร็จ ญาติโยมก็ยังไม่กลับ ยังอยู่วัดต่อไปบางท่านก็กลับบ้านบางคนท่านก็ไม่กลับ ทีนี้เมื่อไม่กลับ ก็มีบางท่าน ทำถูก นั่นคืออาหารที่เหลือจากพระ ที่พระไม่ต้องการแล้วพระฉันเสร็จ ขอพระมาบริโภค อย่างนี้ไม่มีโทษ แต่ว่าจะต้องขอเฉพาะของที่พระไม่ต้องการจริงๆนะ อย่าไปขอเอาของพระของพระที่ ถ้าท่านยังเสียดายอยู่แต่เกรงใจโยม แกงดีๆต้มดีๆขนมดีๆ พระยังติดใจที่จะพึงฉัน ถ้าญาติโยมเป็นทายกทายกส่วนใหญ่มักจะเป็น ผู้บังคับบัญชาพระ ถ้าที่เคยเห็นมาบ้านนอกนะ ทายกมักจะมีอำนาจเหนือพระอยู่เสมอ คิดว่าพระเป็นลูกศิษย์ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าญาติโยมคือทายกไปขอพระก็เกรงใจ ทั้งที่เสียดายอยู่ ก็จำเป็นต้องให้ อย่างนี้ต้องถือว่าเป็นบาป เป็นการบังคับพระ จะต้องกินเฉพาะของที่พระไม่ต้องการจริงๆ คือว่าของที่ท่านไม่ต้องการท่านบอกโยม ของนี่เหลือแล้วถ้าญาติโยมจะนำไปรับทานก็ได้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ทุกท่านจะไม่มีอะไรเป็นโทษ ทีนี้ก็มาห่วงอีกนิดหนึ่ง เคยมีพระผู้น้อยมาเล่าให้ฟัง ว่า กับข้าวดีๆของที่มีรสอร่อยของที่พระชอบ เวลา เราถวายทานเสร็จ ก่อนถวายทานนะเขานำของถวายพระ กับข้าวดีๆของมีรสอร่อย แกงดีๆ ทายกมักจะนำไปถวายพระพุทธรูป เป็นการถวายข้าวพระพุทธรูป อันนี้ก็ไม่ใช่ของแปลก แต่มีแปลกอยู่นิดหนึ่งคือว่าการถวายพระพุทธรูปพระพุทธรูปทำไมฉัน เป็นแต่เพียงการบูชา แต่นี้ในเมื่อเขาไปวางไว้ที่หน้าพระพุทธรูปแล้วต่อไปทายกก็นำถวายทาน ทานทั้งหมดถวายเป็นสังฆทานมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นประมุข ตรงนี้มีความสำคัญ การถวายสังฆทานนั้นแต่ว่าจะถือว่า จะกล่าวถึงพระเจ้าหรือไม่กล่าวก็ตาม แต่ว่าถือว่ามีพระเจ้าเป็นประมุข นี่ของทั้งหมด ที่ตั้งอยู่หน้าพระสงฆ์ก็ดี ตั้งอยู่หน้าพระพุทธรูปก็ดี ก็ถือว่าเป็นของเขาถวายสงฆ์ถวายสังฆทาน แต่ว่าพอพระฉันเสร็จ กลับมาที่กุฏิ ปรากฏทายก ลาจากพระพุทธรูปออกมากิน อันนี้เป็นโทษมากบรรดาพุทธบริษัท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ของนั้นเขาถวายสังฆทานพระสงฆ์ยังไม่ได้ฉัน ถ้าจะแก้ว่าพระพุทธรูปฉันแล้วพระพุทธรูปไม่ได้ฉัน เป็นการวางไว้เฉยๆถ้าถือว่าเป็นการบูชาก็เป็นการบูชาได้ แต่สิทธิทั้งหมดยังเป็นของสงฆ์ เขาของเป็นสังฆทาน ทางที่ดีแล้วของที่เก็บไว้ถวายพระพุทธรูปควรจะเก็บไว้ให้พระฉันเพล พระฉันในตอนเพลอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ทายกยกเอามากิน ถ้าทายกยกเอามากินก็ถือว่ากินของสงฆ์ การกินของสงฆ์นี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่ไปก็คืออเวจีมหานรก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะของสงฆ์ไปแตะนิดเดียวไม่ได้มันอเวจีมหานรก อเวจีมหานรกมีสภาพเป็นยังไง ตามพระบาลีท่านบอกไปอัจจรัง คำว่าอัจจรังคือไม่มีการหวั่นไหว หมายความว่าขยับตัวไม่ได้ มันเป็นซองสี่เหลี่ยม เข้าไปไฟข้างหน้าไฟข้างหลังไฟข้างข้างข้างหน้าข้างหลังพุ่งมาทั้งสี่ทิศ แล้วไฟข้างล่างก็พุ่งขึ้นมาไฟข้างบนก็พุ่งลงมาไฟทั้งสี่ด้านก็พุ่งเข้ามา ไฟนั้นไม่มีเปลว เป็นไฟละเอียดสังเกตดูเตาสูบ เมื่อไฟแรงมากๆจะไม่มีเปลวเกือบจะไม่เห็นแสงเกือบจะไม่มองเห็นแสง ละเอียดมากและมีความร้อนสูง ข้อนี้ชั้นในไฟในเวจีมหานรกก็เช่นเดียวกัน เป็นไฟที่ไร้เปลว เกือบจะไม่มีแสงเป็นไฟละเอียดมากมีความร้อนจัด แล้วหอกทั้งหลายเล่ม ออกจากข้างบน ที่ติดผนังข้างบนทิ่มลงมา ทะลุตั้งแต่ศีรษะถึงก้นลงไปยันที่พื้น หอกข้างซ้ายแทงเข้ามา ทะลุไปหาขวาฝาก็ดังท่านฝา หอกข้างขวาแทงเข้ามา หอกด้านหน้าแทงเข้าไปหอกด้านหลังแทงเข้าไปเสียบหมด ไม่มีการหวั่นไหวแม้ขยับปากก็ไม่ได้แทงปากแทงจมูกแทงหมด แทงทุกร่างกาย แล้วสัตว์นรกที่อยู่ในเวจี จะมองเห็นกระดูกแดงคล้ายกับเหล็กที่เผาสุกดีแล้ว มีความร้อนมากมีความเจ็บมากหวั่นไหวก็ไม่ได้มีทุกขเวทนาอย่างหนัก การลงอเวจีมหานรกถ้าอย่างต่ำ ก็ใช้เวลาหนึ่งกัป หรือไม่เช่นนั้นก็ใช้เวลาหนึ่งพุทธันดร อย่างน้อยนะ อย่างน้อยต้องใช้เวลาหนึ่งพุทธันดร พุทธันดรก็หมายความว่าหลังจากพระเจ้าองค์นี้นิพพานแล้ว จนกว่าพระเจ้าอีกองค์หนึ่งจะเกิดขึ้นมาใหม่ ในระหว่างนั้นเรียกหนึ่งพุทธันดร เป็นการใช้เวลาที่นับจำนวนเป็นล้านล้านปี ไม่ใช่ปีสองปี สัตว์จะต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นอย่างหนักฉะนั้นบรรดาท่านทายกทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัท จงระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ให้มาก แต่ส่วนใหญ่จริงๆอาตมา นั่งนับตั้งแต่เป็นพระเล็กๆพระรุ่นแรกๆมาจนกระทั่งเป็นพระแก่ ก็มองเห็นสภาพเป็นอย่างนั้นตลอดมา ทั้งนี้เว้นไว้แต่วัดท่าสุง แต่ไม่ใช่วัดเดียวนะ ก็มีหลายวัดที่เจ้าว่าท่านมีความรู้ ทั้งพ่อวัดนั้นท่านมีความรู้ ท่านแนะนำทายกท่านให้มีความเข้าใจเขาก็ไม่ทำกัน เขาก็ละเขาก็เว้นอย่างนี้ก็มีมาก แต่ก็มีมากกว่านั้นก็คือว่า ท่านที่ไม่มีความรู้ พอพระกลับเสร็จ ทายกก็ต่างคนต่างยกมาเสร็จ แล้วกินของดีๆเลือกไว้แล้ว ของอย่างไหนมันดีมากชอบใจกินถวายพระพุทธรูป ของอย่างไหนดีมากถวายพระพุทธรูป ถวายไว้เพื่อตนกินเอง ถ้าอย่างนี้ท่านยังไม่ต้องเกิดเป็นเปรต จะต้องลงอเวจีมหานรกก่อน พอออกจากอเวจีมหานรกแล้วก็ผ่านนรกสี่ขุม ต่อไปก็ชำระหนี้บาปไปทุกๆขุม ต่อมาจึงจะมาเป็นเปรต นี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ถึงเราของที่ขอจากพระก็เหมือนกัน ของสิ่งนี้ผมขอจากพระแล้วแต่ต้องสังเกตดูว่าพระท่านยังชอบอยู่หรือเปล่า ถ้าทางที่ดี เราไม่ขอเลยดีกว่า เราอยู่บ้านเรากินอะไร เราไปที่วัด เวลาใส่บาตร เอาข้าวใส่เอาแกงใส่ขยักไว้หน่อยหนึ่ง ส่วนนั้นเป็นของพระส่วนนี้เป็นของเรากินของเราดีกว่า นี่ว่าถ้าบังเอิญของมันเหลือจริงๆพระท่านไม่มีความต้องการ พระท่านก็บอกว่าโยม ของที่ตั้งอยู่บนเตียงนั้นบนอาสน์นั้นนะ อาตมาเลิกฉันแล้วไม่ต้องการแล้วโยมมารับทานได้อย่างนี้รับทานได้ พระบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เราพูดถึงกฎของกรรมความชั่ว แต่คนที่ทำความชั่วในบรรดาแต่พุทธบริษัท ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องลงนรกเสมอไปถ้าเราเป็นคนฉลาด ถ้าบังเอิญบาปทั้งหลายที่ทำมาแล้วมันบาปแล้ว พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงอย่าตามนึกถึงความชั่วที่ทำมาแล้วคือบาปบาปแปลว่าชั่ว ให้นึกถึงแต่ความดี เราจะตั้งตนใหม่ ว่าหลังจากนี้ไปขึ้นชื่อว่าศีลห้าข้อคือหนึ่งปาณาติบาตไม่ฆ่าสัตว์ สองอทินนาทานเราไม่ลักทรัพย์ สามกาเมสุมิจฉาจาร เราไม่พูดเราไม่ทำความชั่วคือไม่ละเมิดสามีภรรยาของใคร สี่มุสาวาทเราไม่โกหก ห้าสุราเมรัยเราไม่ดื่ม ศีลห้าข้อนี้ตั้งใจรักษาให้เคร่งครัด ไอ้สัตว์จริงๆถ้าเราไม่ฆ่าเราก็มีชีวิตอยู่ได้ ถ้าอยากกินเนื้อสัตว์เราก็ไปซื้อเนื้อมาเขาฆ่าแล้วเราไม่บาป แล้วอยากกินหมูก็ไม่ต้องฆ่าหมู เราก็ไปซื้อหมูมา ถ้าอยากกินปลาก็เราก็ไปซื้อปลามา ถ้ามันไม่มีสตางค์จริงๆ ก็ตำน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกสดก็ได้ เอาผักมาจิ้มกินเขากินเจกันยังไงเขาจะสามารถอยู่ได้เราก็อยู่ได้เหมือนกัน ชีวิตไม่มีความจำเป็นต้องไปฆ่าสัตว์ เขาถือมังสวิรัติเขากินเจกัน เขามีความอ้วนพีผ่องใสแล้วก็สามารถจะทรงตัวอย่างเขาได้ แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นอธิษฐานว่าจะกินเจ ถ้าเรามีเนื้อเราจะกินเนื้อ เรามีหมูเราจะกินหมูเรามีปลาเราจะกินปลา ถ้ามันไม่มีเราจะซื้อ ถ้าสตังค์ซื้อไม่มีเรายอมอด กินแกงเลียงก็ได้ กินผักต้มกับน้ำพริกก็ได้ กินผักต้มหรือผักดิบกับปลาร้าก็ได้ ตามใจชอบ อาหารที่จะพึงทำได้โดยไม่ต้องอาศัยเนื้อสัตว์มีถมเถไป เขากินได้เราก็กินได้ นี่ข้ออทินนาทาน จงเห็นใจชาวบ้านเห็นใจตัวเอง ว่าทรัพย์สินของเราเองน่ะเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งมาลักขโมย เราก็ไม่ควรจะลักขโมยเขาไม่ควรจะยื้อแย่งเขาไม่ควรจะคดโกงเขา เราเว้น มันไม่ดี นี่กาเมสุมิจฉาจารลูกเขาเมียเขาผัวเขา ไม่ว่าของใครเขาเป็นเจ้าของก็ถือสิทธิ์มีความรัก แล้วก็ยับยั้งไว้เสียก่อน เราไม่ยอมละเมิดสิทธิความรักของบุคคลอื่น อดใจมันไม่ตายหรอก อดใจไว้ ถ้ามันมีความจำเป็นก็ซ่องมี ไปซ่องก็แล้วกันถ้ากลัวเป็นโรค ก็ใช้ถุงยางหมดเรื่องหมดราวไป ทีนี้มาข้อมุสาวาท คนที่พูดไม่ความไม่จริงกับเราแล้วเราไม่ชอบ เราชอบคนพูดตรงไปตรงมาชั้นใด ใครโกหกเราเกลียด ถ้าที่มาดูใจของคนอื่น ถ้าเราพูดตรงไปตรงมาเขาก็คงชอบ ใครเราไปโกหกเขาเขาก็เกลียด สิ่งใดที่เขาเกลียดมันเป็นการสร้างศัตรู เป็นเหตุให้มิตรหายไปมีแต่ศัตรู คนเรามีศัตรูมากก็มีความทุกข์มาก มีความเดือดร้อนมาก มีศัตรูน้อยก็มีความเดือดร้อนน้อยไม่มีศัตรูเลยมีความสุข ฉะนั้นเรา จึงไม่ควรจะมีศัตรูเพราะเรื่องนี้เพราะเรื่องพูด ถ้ามีเรื่องจะพูดตามความเป็นจริงก็พูดตามความเป็นจริง ถ้าไม่มีเรื่องเราก็ไม่พูดเราไม่โกหกใคร นี่มาสุราและเมรัย ไอ้สุราในเมรัยที่บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างนั้นตันเมาเนี่ยเรียกเมรัยน้ำขาวเรียกเมรัย ของที่กลั่นแล้วเขาเรียกสุรา มันเมาเราไม่ดื่ม เป็นอย่างการดื่มสุราและเมรัยเราไม่ตาย เราดื่มสุราเราก็ต้องการเป็นคนบ้าคนเมามีสภาพคล้ายคนบ้า แต่คนไม่เมามีสภาพเหมือนคนดี เพราะศีลห้าประการนี้เราจะไม่ละเมิดยกเว้น บาปเก่าๆเราลืมมันเสีย ต่อไปก็ตั้งใจเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ต่อไปก็คิดว่าชีวิตนี้เราไม่ช้ามันก็ตาย เราจะสร้างเฉพาะความดี คือเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์